อุ้ยออกออกบ่ได้ผักบงหั่นเด็ดเอา เออ
นี่พดกกมา
ปุ่นเป่า
อืม
บ้านเขาเอิ้นมาปุ่นเป่า
นี่ปูลง แซ่บได้ นี่นี่แต่มันสุกเนาะ
สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดีพี่น้องยามแลงๆค่ำๆเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับ NongLat แต่ก็ อ้ายคำแสงบ้านนาคือเก่าพี่น้องเฮ็ดแนวใดอะนะ หึ บ่เฮ็ดหยัง
บอกเคยจะคิดว่าคนหากันดีดี
อุ้ย
เฮ็ดหยังน้อพี่น้อง
<laughs> สบายดีล่ะแม่
สวัสดีพี่น้องกราบทักทายสวัสดีเด้อเบิดสุ
เสียงหวานนะเดี๋ยวนี้นะ
สวัสดีจ้าเฮ็ดหยังเนาะเพื่อน อนามัยหลังบ้านบอกป้าอิหยังนี่ มาอันนี้โอ้มึงปลูกบ่นี่ฮะเสีย
ปลูกไว้
โอ้หมากปลูกหมากไม้กิ่งหมาก
<laughs>
ปลูกหมากไม้กิ่งหมากทุกคน
บ่ว่าอิหยังบ่มัก
ชิมได้นี่
อืม
รสชาติมันสิออกเป็นยังไงเชียว
เดี๋ยวหวาน
เดี๋ยวบ่เคยกิน
ฟังเสียงเลยพี่น้อง
ไป
อืม
อืม
มันหวาน
มี คมนิดนึง
มันหวานแต่
ดินเดียน
เออมันเป็นแบบสมๆหน่อยนึงนะ มันหวาน
เออ
พอดีพอดี
สมๆเลย อันน้ำไม้ป่ะใช่
เออ
เนี่ยอันน้ำไม้อันน้ำไม้
นะทำไม
อันน้ำไม้มันแล้วเด้อ
บริเวณเออ
โอ้มะเขือเนาะคนป้า
สมประจอมแหละ
คนปลาดุก
อยู่กันสี่คนเนาะพี่น้องวันนี้เนาะมีคำไว้คำแซงน้องรัตแล้วก็
แม่ ยายสลี
ยายสลี
คุณซีไปบันต่างล่าง
คำซีไปบ้านต่างๆเนาะ
อ่า
อยู่กันสี่คนมาพี่น้อง
สี่คนคือเก่าพี่น้อง
มาทำความสะอาด อ่า
ภายในสามวินาทีให้มันแล้ว
<laughs> แต่จับบักจกขึ้นนี่ก็ยังหาล่ะ
ใช้โจกอันเดียวนี่
แม่นมีผ้าตัว
เสียสละให้ก็ได้อ่ะ
นี่ได้ผ้าตัว
กูบอกเอาเปรียบหมูคู่ดอกอ่ะ
บ่ <laughs> บ่ต้องเสียสละผ้าก็มี
บ้านกูมีแต่ขุดพ่นมันนะโจก
<laughs>
ไปใส่เกลือผมไป
นี่เนาะพี่น้องนี่ก็
อืม
เป็นอ่า ผักบุ้งที่เฮา กะไว้ว่านไว้ตั้งแต่ก่อนเฮาสิเมื่อดำนาพุ่นเนาะ
อืม
ยายเสรีเอ้ยเจ้าคือนอนตื่นสวยแท้
ประมาณ เดือนอิหยังวะ นี่กูเป็นขี้หรือไง
เดือน เดือนห้า
เออแต่เฮา
นี่ทุกคนเกิบคำไว้ครับ
เดือนหกเลยเว้ย
แล้วเขาช่องเดือน
นี่เกิบคำไว้ทุกคน เกิบอีแม่
ก็ไม่ไกล
ไปตำตำหมกหุ่งเนาะกินนี่
กินกินข้าอันนี้เด้อบ่
ตำบักหุ่งกินกับซอยจุได้เนาะพี่น้องเนาะ
มันบ่แม่นแล้วอันน่ะ มันสิมีผักอีตู่เด้ออยู่หั่นเด้อ
เอาทุกคนเด้อก็มาเป็นสิริพันธ์ทิมนะทุกคนเด้อผมบอกเลย
อ้า
แม่
ไม่เอานะ
เออได้ใช่ไปตู่ดิ โอ้ยตู่ก็บอกว่างาม
นี่
โอ้หมกปีกเสียวเลย
มา
นี่
ไปซื้อซอยจุมานั่งกัดอยู่นี่เสียวเอ้ย
เนาะ
อืม
สั่งไหม
สั่งบอกเอาบอก
อืม ก็เปิดเลยติบัด
เปิดแล้ว
ค่อยๆได้มันมีได้อะนะฮะ หั่นเด้
อนามัยบ่เนาะทุกคน
อืม
นี่เสียไปตู่มึงเห็นบักงามเลย
ไหนมึงว่าบ่สุภาพภาคนางตู
เออนี่ต้นหนึ่งได้นี่
โอ้ผักอีตูตะข้าวตอนนั้นเนาะ
เจ๊ จ้ะ
ต้นไหน
เอ้าตอนปลูกเด้ตอนปลูกคำแซงขาย เอาตอนปลูก
มิ้นมิ้นข้าวมันก็ห้อยเนาะ
ตัวนี้อันใดมาจะตั้งล่างมาได้พี่น้องเนาะ
อืม
ได้มาแต่บ้านน้องน้อยบ้านน้องลูกเนาะ
เออ
ต้นใหญ่นี่พี่น้องคิดว่ามันสิบ่หลอดพี่น้องเนาะเอามาปลูกแล้วมันก็เป็นเซยบ่ตายเซยพี่น้อง
โอ้หมุด
เสื้อคอยนะขอปลูก
เขามายังนี่หาหมุดลายดี พี่ทางเบื้องพี่ก้อนไผเฮ็ดเป็นหน้าเป็นตาก่อน
อ่า
เออรีวิวแบบเครื่องของที่มันยังเหลือนะ
ผ่านผ่าน ต้นนกพีเข้ากะสิเบิดแน่เนาะเพราะว่าหญ้ามันกว่ำเอาเบิดเลยพี่น้อง
นี่
ตัวนี้ก็
อืม
กินมา
อืมเหยียบ
ต้นพริกก็ไล่อยู่นะพี่น้องเนาะไล่ต้นนี้
อ่า
มากไม่แล้วพี่น้องเนาะนี่
แม่น
มา
แซ่บพี่น้องพริกตำหุงคืนนี่ฮะ
ตำตำเมื่อคืนนี่ก็เก็บมาในนี่นะพี่
<laughs>
มีตะไคร่แล้วก็ข่าบ่
เชื่อแต่ใบเตยบ่เกิด
มีข่ามีมีข่ามีขิง
ปกติปลูกเองนะทุกคน
อ่า
กระเทียมก็เต็มเลย
<laughs> ตำบักหุ่งพอดีครบสุดเนาะผักได้เฮือนเฮาก็มี
ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้นี่เอาเอาผักในนี่ก็ครบพี่น้อง
ต้องซื้อหรอก
อืม สูตรแต่หน่อไม้
อาหารแรกเขาเนี่ยแกงใหม่เป็นนะ
อืม
นี่กระทางถิ่นบ่เจียว
เต็มหมดแล้ว
เอาอย่างละมึงนี่
อุ้ยหมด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 
หมดหลาย มีทางนำนี่ก่อนทำความสะอาดก่อน
โอ้หกอะไรเว้ยติดเมียเลย
เอ้ย คันสิทางลวดก็ย้านถูกผักถูกหมี่อีก
พักนี่พักเหมือนกัน
อยู่เบื้องเจ้าน่ะบ่มีแล้ว
นี่นะ
พี่อยู่เบื้องนะ มักพริกไหลเธอ
ใช่
ย่างูเขามาอยู่ทุกคนเอ้ยเนี่ย
มีแต่กงพริกตัวนี่นี่นี่
ใช่
นี่ก็กงพริกตัวนี่นี่นี่ นี่นี่ก็กงพริกนี่
เขาเว้ย
ภูเขาคือกันนะ
มันจะมีกงพริกนำ
แป้งอยู่บ่นี่
หั่นหั่น กงพริกถิ่มแล้ว
กูยังต่อ
อืมพี่น้อง <laughs> กอกสู้มันต้องใส่น้ำใด
อากาศ ยามบ่มีเวียกมีแต่ว่า
นะเนี่ยมาปลูก
ว่างๆก็ ซับๆไปพอได้มันแป้นไปนะ
อืม
รับไปยังผูเห็นมันแล้วเลย
<laughs> มือเดียวนี่บ่แล้วหรอก
ใครว่าทางเข้าไปแล้วก็เป็นเดินในไหนวะมัน บ่ไหวเฮ็ดหยังติ
บ่
ฮะ
มัน
หน่อยตีเด้อันใด
บ่แม่นมันอันนั้น
ฮะ
เด็กน้อยมันมาเด้
อ้าว
เด็กน้อยมันดื้อมันมาดิ้นนี่นี่เป็นทางย่างทางผ่านมันเลยฮะ
โอ้ยหันเข้าไปในหันแล้วก็สิเป็นแป้น
<laughs>
บอกว่าอยู่อยากเข้าไป
อาสาไปปูมาจาก
นี่นี่ อาสาไปพูดจ้ะ
ผมว่าไปลินมาก็เดินงับบ่แม่นโอ้มอน
<laughs> เอออ่ะอ่ะคะแนนเบิ่งเฮา
นั่นก็มีเป็นปูยังอยู่
เนาะ
เพื่อน
เปลี่ยนบรรยากาศบ่
มันบักเออเปลี่ยนบรรยากาศเป็นจังว่า
อยาก อยากว่าอยากเฮ็ดในป่ากระถินก็มี
บ่ฮอดพุ่นดอกเฮ็ดอยู่นี่นี่ไปที่ฮอดยังพุ่นจะได้งูครบ
อืมกองหมกพริกนะถาเว้ย
จำได้ที่หนึ่งแหล้วเนาะ
อืม
มันก็แป้นมันก็บ่แป้นนะครับเพราะว่าผ่ามันก็
อืม
อุปกรณ์มันก็บ่ครบเว้ย
แม่นผาก็บ่เข้า
แซ่บบ่ อยู่ในห้อง
เอ้าเออเอาขาดเลยบ่
ยายคือดีสิพยายามได้ทุกคน
เออ
อ้าว
ไปจักโมงซะ
ไปแล้ว
ย่ามย่ามบ่มื้อนี้
บ่
เออ
คือ
เออ
เออเออ
กล่องนะแม่
ยายสลีสิซักเครื่องท่านผู้ชม
เอามื้ออื่นนี่ภาคี
สบายด
เฮ็ดหยังในห้องเอิ้นว่าอยากออกมาเลย
นุ่งมึงอ่ะ
บ่
อ่ะ กวาด
สองคนของยา
ข้าเสร็จตัวผู้บ่าวเอ้า
บ่นะบางยานะเขาว่า
บ่ได้เฮ็ดหยังกันบ่ได้มีหยังกันเดือนหนึ่งแล้ว
ลินมาก็เดินงับลินมาก็เดินงับ
ได้ยินเสียงเติ่งเติ่งเติ่งๆหน่อยหนึ่งดิ <laughs> คือประตูมันสิพัง
เปิดเปิดตู้กบกบเกลื่อนนี่
เตือนแล้ว
<laughs> กบเกลื่อนนี่ได้
อย่าได้ยินเสียงออกมานอกได้ทุกคน เพราะว่า ยายเชลีห้องดัง
เออ
เคยเห็นว่าทุกคนนั่นกบเหยียบเกียร์นะ
บ่แม่นอันนั้นนั่น
เหยียบไก่เนาะ
เหยียบมันตอด
เออไก่ไม่พักอันนี้
แค่มาพัก อืม
ได้ทำนี่ได้เดียวเอ้ย
อืม
ถามกับเรา
ทางไปเลย
ไอ้ไว้จะบ่เข้าไปตัดปีนำไอ้ไว้
มาอย่าง
ปีกล้วยนะกล้วยมันสิเละ เข้าไหลบ่เข้าทาง
เฮ้ยมันกลัวโอ้มันกลัว
อืม
กลัวหน่อย
กล้วยก็ด้วย
กล้วยปลาที่นี่
บ่ได้ตัดปีมันมันน้อย
กล้วยปลาอันนั้น
ๆมะกล้วยอันนั้นมะกล้วยไข่
ไทย
กดที่เท่านี้แหละ
อ่า มะกล้วยตัวนี้กล้วยไข่
กล้วยไข่เฮา
<laughs>
กล้วยไข่เฮา
หน่วยใหญ่ใด เออ
เด้มันก็เริ่มเห็นมันแน่เลย
ต้นมะพริก
แซ่บบอกแซ่บเว้ย
นี่ บ่มี
สองแซ่บบอกตุ
<laughs> เออ
โอ้ฟังอีเลย
หลายบ่
อ้าว
กินพันเนาะมื้ออื่นเนาะ พันป่า โอ้โอ้โอ้ ก้มพริกหน่อยได้เห็น เสียวพี่น้อง ผัวทาง
หญ้าหญ้ามันขึ้นตัวใดมันหญ้ามันขึ้นใกล้มันก็บ
เอ่อบ่อยากเป็น
อยากชัดบ่งามเนาะ คันหญ้าตัวใดมันขึ้นใกล้หญ้ามันก็สิ
ตัวนี้ก็น้อยนึงโอ้ต้นนึง
อันนี้กำลังดอกเนาะ
มันดอกได้ไรก็ปิดเด้ดิ
ทางดอกไม้นี่เด้
บ่ เออ ตัวนี้
ขายเอาเว้ย เขาปลูกผลไม้เอาเสียไปขายเถอะ ไอ้ปี
<laughs> จะมาน้อยแท้
กินได้ป่ะเนี่ย
กินไรแล้วเนาะป้าไป
ผมว่ามันหน่อย
เออป้าไปกินกับปนกับแจวก็ได้นั่นนะ
หนึ่งกินเนาะเอายายสิริแล้วแรงแล้วครับนี่ทุกคนเลย
อืม
แต่อาหารแรงแล้วทุกคน
<laughs> กินกับปี เอ้
แล้วแล้วแรงมาแรง
ย
โอ้โทษโทษโทษ
สิไปไสเด้บัดนี้เอ้า
ไปอนามัยได้บาทนี่
ทาง เออเปลี่ยนกัน
เอ้า
ทุกคนเลย
อืม
แต่อาหารแรกเนี่ยผมจะเอาชีวิตรอดอยู่ที่กลางป่าแห่งนี้นะครับ
แรงไปอันนั้นไปบ่
ระวังผ่าถึกส่วนน้องก่อนเด้อ
ในพวกไหม
บ่ เอ้ยไปใส่ใหญ่อีกได้มาเฮ็ดให้กันนะมา
นี่ได้เชียวเอาวันกระทากรถวันนี้เราได้เชียวเด้อ
อย่าอยากได้พ่อไหม
มองมีบ่ นี่
เอ้ย
ก็แต่ใหญ่อ่านเส้นสัญญาให้เฮ็ดเนาะก็เฮ็ดภาพ แต่พวกใหม่นี่แหละมื้อมื้อ
พวกไหม
บัวใหม่อยู่ดีเด้อหายวากวากแล้ว
เป็นยังไง
คอยได้หาย
พูดรัก ไหนว่าเบอร์ผู้สาว
อืม
ไหนวะ
มันน่าบ่ได้
โอ้คลิปนั่นละเอียด
เห็นไพ่สัตว์แชทมาฮะ
นะ
ไพ่เป็นไพ่แชทมา หรอ
มีดอก
กูเกี่ยวได้เพื่อนี่
น
เพื่อนกูเกี่ยวได้เพื่อน
บ่เกี่ยวยายสิเหลไปเบิ่งเด้อในคลิปก็เด้อ
ทุกคนไปเขาไปถ่ายคลิปอัน ถ่ายคลิปมัน ขายอันซื้อเลขซอยผู้สาวทุกคน
เออ
ทำแซงปล่อยเต็มทีเลยทุกคนเลยพอเบอร์ได้เพิ่นเป้ผู้สาวได้เพราะว่า
เมื่อแต่ว่ายากเงินข่อยนะ
ว่าเอาเอาบ่เงินทอนเพิ่นว่าบ่เอาเราเงินทอนนั่นซ้ำ แสนเดียวหนึงเพิ่นว่า
เฮ้ย
ให้เลยทุกคน
ซื้อไว้ยังแต่จะว่าทอนแสนหนึ่ง
อืม
ซื้อไปซื้อไปยัง บ่แม่นเงินเงินทอนเช่าหาพันเนาะ
เออ
ซื้อซื้อซื้อไปหาสิบแต่ว่าทอนเขาสิทอนขึ้นเช่าหา เพิ่นถามว่าบ่เอาเงินทอนทุกคน
โอ้ใจใหญ่เนาะ
อ้าย
เออ
เป็นเสียทันทีเลย
เป็นผู้สาวเนาะมันก็นั่นแน่แหละ
เฮ้ย
ปอดขนาดนะเสียวเห็นผู้สาว
ใจขึ้นแล้วแน่เนาะ
เอาเมียนอนใครคือว่าซื้อยามาให้ซะ
อืม
โอ้ หากินยาแล้วก็ไป
นี่ใส่ยาใจเอง
กินยาแล้วก็ไปมันสิไข้
อย่าดีไม่แห้ง
เกี่
ชักใหญ่ตุบให้เลย
เลย
ยายสั่งยาอีตุบ
เอา
อย่าวัวปู่
เต็บกูลูกกล้าห้ามขู่
อย่าวัวปู่
เต็บกูลูกกล้าห้ามขู่ซักมันก็ไป
ไป
มามาเบิ่งอันนั้นผู้ที่ใครโหลด
นี่ใครนักกว่าเก่า
อ่าไงมันบ่ละเอียดเอาใหม่มาเหยียบเอาดีกว่า
นี่พี่น้อง
อันนี้พักอะไรวะพักแฟนวะ
เออ อันนี้เขาไป
ขนไปขนมานี่ก็ไล่เติมด้วยครับ
อืม
คนไปคนมาเห็นถ้ำเหี่ยอย่างนี้สิใช่ไหม
ปั่นกันเครื่อง
แต่แต่ขนาดนั้นถือเหล็กมือแรกนี่ยังปั้นกันเครื่องห้านชามเลย
อืม
งานสาม
อันทั้งทั้งทั้งผู้สาวไฟเหล็กน้ำผู้ใดเบากัน
พันนา พันนาเด็กเอียเด็กหกโต
เหล็กหกโต
ฟ้าเถอะ
ให้เมียหันมีแต่สามสิบเปอร์เซ็นต์เดินให้
อืมน้องพี่สาว
เดินให้ผู้สาวเบิดเจ็ดสิบ
คือสิใจดีแท้
แหม
บ่ป้ากันก็หัวแตกไปข้างหนึ่งแล้ว
คุณได้ เลาะแต่ลักสี่สุดท้ายมาพี่
เป็นนะ
ใช้โทรศัพท์อยู่
หอดหอม
กลับไปไหนพอ
ใช้โจโทรศัพท์
หอมหก
นอนดี
เลาะแต่ลักสี่หอดหอมหก
โทรศัพท์จะ
หอม
<coughs> จำไหน
แถวนี้นี่ก็มีผักใด
ไปส่งเจ้า
ผักบ่ฮู้ว่าผักอิหยัง
คือก่อน ไปเลย
เยเชลี่ขอเชิญพี่แป๊บนะครับ อ่าถ่ายไหมถ่ายกับน้องรัตได้ไหมถ่ายกับแซงตื้อก่อน
เอ้ยเอ้า
เพราะว่าเอฟซีผมได้
ให้สิถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับ เยเชลี่กับน้องรัต
กับยายก่อน
ถ่ายซื่อๆนี่นะ
เอออะ
ลงเฟซนี่นะ
โอ้ยบ่งามสามห้าเอ้ย
งามงามงาม
ฮะ
โอ้ยงาม
ผู้ไอโฟนมาเจ้ะ ถ่ายน้ำไอโฟน
ชวนพบ
เราแต่สองคน
หนึ่งสอง
นี่พี่น้องเนาะนี่ก็จะเป็นผัก ผักแปะเนาะ
หนึ่ง
ผักแปะตะไคร้แล้วก็ต้นมะพริกแล้วก็ต้นมะฮุ่งพี่น้องนี่เนาะต้นมะฮุ่ง
กินอยู่กินอยู่กิน
โอ้ข่าตะไคร้พี่น้อง
โอ้ยทำไมอะมั่วแท้บ่ได้ นี่บ่ได้นี่คนไทยเป็นเขาวะนี่ เบิ่งสิถ่ายให้อ่ะ เอามั่ว
ตอนนั้นไม่คำแซง
บ่บ่ให้เขาหรอก
หยุดคลิปก่อน ทุกคนเฮาขอเซลฟี่กันได้บาดนี้เนาะ
เช็ดกล่องพี่น้อง
อะไรพี่น้องเนาะก็ คลิปนี้ก็บ่หลายปานใดพี่น้องเนาะเพราะว่า <laughs> มาถ่ายอันนี้ให้เบิ่งอยู่หลังบ้านซื่อๆเนาะ
อ้าวลูกค้าก็เป็นเซยไหม
อ่า ยังเขาว่าอัปเดตเนาะ
กินมา
อัปเดตอันหลังบ้านเฮาเนาะ ว่าเฮาสิได้มาอยู่หั้นนะ ก็ทางไว้เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเล็กๆมื้อน้อยๆมันก็แป้นไปเองเนาะพี่น้อง เครื่องปลูกเฮาก็หลายอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าหญ้ามันขึ้นท่วมเนาะ
มาแล้ว
นี่พี่น้องพอได้กินย้อนพี่น้องนี่
อันนี้นะ
บ่ต้องซื้อไผพี่น้อง
หน้าไทยข่อยนี่มองนี่เด้อเฮ็ดดีๆไทยไหม
บ๊ายบายพี่น้อง
โดนไปแล้วสิ
ลงท้องทั้งกันนี่มาประกอบสกบอีหยังนี่แหละ
แค่